หลังกินข้าวอิ่มๆกันแล้วว่าต่อไปเนาะ เอ่อ พาลูกพาหลานขึ้นรถพี่น้อง เดินทางเข้าตัวเมืองศรีสะเกษพี่น้องเนาะ เพราะว่าซุปีที่เคยมาเขาเจ้าเล่นกันม่วนคัก ปีนี้อีกปีหนึ่งพี่น้อง คนหลายคักพี่น้อง พอมาฮอดตัวเมืองศรีสะเกษแล้ว เติมน้ำมาเต็มแล้วเดะ ใส่น้ำแข็งมาพร้อม สาดเอา สาดเอา <laughs> เพิ่นก็ม่วนเนาะ เราก็ม่วนนำได้ขับรถได้เบิ่งสองฟากฝั่งทาง คนเล่นนำข้างทางข้างถนน เอ้อ หรือว่าในตัวเมืองศรีสะเกษตามที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้พี่น้อง คนหลายคัก อู้ยเนาะ หลั่งไหลกันเข้ามาทยอยทยอยมาเรื่อยๆ ระยะเส้นทางนี่ก็หลายกิโลอยู่อ้อมตัวเมืองก็ได้ แต่ว่าเส้นที่ผมแล่นนี่อยู่ประมาณกิโลกว่า ประมาณนั้นเลยทีเดียว แล้วก็คนนี่ลงย่าง ลางคนก็เอารถจอดข้างทางว่าต่อไปเนาะ ย่างเล่นกันม่วน ผมอยากลงอยู่เดะ ถ้าบ่คาขับรถซั้นดอกว่า <laughs> คาขับรถเลยบ่ได้เล่นนำหมู่จ้อยพี่น้องเนาะ อืม ขับรถพาพี่น้องเล่นก็มีความสุขแล้วล่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งภาพเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเนาะ ในตัวเมืองศรีสะเกษเล่นกันไงง่องเลยว่าต่อไปเนาะ เฮ้ย ว่าซั้น อยากเล่นนำเพิ่นเด้ว่าซั้น อากาศมันร้อน <laughs> ประมาณนั้นเลยทีเดียวเนาะ เอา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 ให้เห็นบรรยากาศก็ดีแล้วล่ะเนาะ ได้เบิ่งได้ชม
อร่อยไหมปีใหม่อร่อยไหม
อืม ย่างมา ข้างรถเบิ่งลูกเบิ่งหลานกำลังเย็นกินหิวๆตอนนี้เติมน้ำอีกพี่น้อง
แหมหิวเลยสิ เป็นไรลูกไหนรูปปากเป็นไร ร้องไห้ทำไมสองเที่ยวสามเที่ยว
เพราะว่าน้ำเล่นเบิดแล้ว เออเติมน้ำให้มันเต็มจักสองถังสามถังแล้วก็แช่น้ำแข็งพร้อม
<laughs> ขัน
เห็นสาดใส่กันฮ้องกรี๊ดกรี๊ดกราดกราดเพราะว่ามันเย็น <laughs> แก้ร้อนแก้ร้อนพี่น้องประมาณนั้นเลยทีเดียว เอาเอาเบิ่งแล้วก็ชมบรรยากาศทั่วไปพี่น้องเนาะ การเล่นสงกรานต์มื้อแรกในเมืองศรีสะเกษครับพี่น้อง